ที่โทรเพิ่นก็บอก
ค่ะ
บอกให้บอกให้มารวม
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่า กุฏของหลวงตามาพักกะท่านใดๆเทพื้นค่ะ พี่น้องคะ อยู่ตามอัตภาพไปก่อนเนาะค่ะ งบมันบ่มีค่ะ พี่น้องค่ะ งบมันทันได้มา
ผู้ใด เจ้าภาพมาเฮ็ดก็ได้
เอ่อบ่ได้เป็นเจ้าภาพมาเฮ็ดก็ได้เด้อหลวงตาว่าเนาะค่ะ กับห้องน้ำพระคุณเจ้าก็สิไกลแหน่จักหน่อยเนาะค่ะหลวงตาเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะก็พู้นค่ะห้องน้ำพระคุณเจ้าก็สิอยู่พู้น ไกลแน่พี่น้องค่ะ ถ้ามีเจ้าภาพเฮ็ดห้องน้ำให้หลวงตาเนาะค่ะ แอดก็อยากเฮ็ดติดไว้ นี่แหละค่ะ ติดกุฏเลยเนาะค่ะ เพื่อคืนเวลาเขา
ในตัว
อืม
ห้องน้ำในตัว
เขาเฮ็ดห้องน้ำในโตใกล้ๆนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องค่ะเฮ็ดไกลหลายเนาะค่ะผู้เฒ่า
จังผู้อั่น
ลงไปพุ่นก็สิลงไปหลุบหนึ่งขึ้นพุ่นค่อยสิแม่นห้องน้ำเด้อค่ะพี่น้องพุ่นห้องน้ำเหลียวเห็นอยู่ไกลๆพุ่น พุ่นละห้องน้ำแอดมินเฮ็ดไว้ในป่าพุ่นเนาะค่ะพุ่นพุ่น
หมอพูดก็นำไปเฮ็ดกุฏิไว้คือเก่า
พุ่น ค่ะ แต่ว่าตรงนั้นก็สิเอา ถ้ามีปัจจัยแอดก็สิเฮ็ดกุฏิให้หลวงตาน้อยๆอยู่เนาะค่ะอยู่ทางพุ่นเนาะเฮ็ดไว้ให้พระคุณเจ้าเพิ่นพักค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ เฮาเฮ็ดเท่ากำลังที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือห้องน้ำกุฏนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะ เอฟ ซี มีกำลังซอยได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นละห้องน้ำอยู่พุ่นแล้วก็สิเฮ็ดกุฏน้อยอยู่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนนี้หลวงตาเพิ่นพักอยู่พี่เนาะค่ะเพิ่นมาเยี่ยมมายามทำมาเจาะเพิ่นก็พักอยู่พี่ล่ะ เนาะหลวงตาเนาะก็สิอยู่แบบ ถ้าเฮาได้เทพื้นค่ะ พี่น้องค่ะ เป็น นั่นก็สิพักได้เนาะค่ะหลวงตาแต่ว่าคันปวกจอนี่จักสิโงยยามใดได้นี่หลวงตา
คือหมายความว่าคันปลวกมันมันรู้สึกว่าจะปลวกสิแห้งอยู่
ค่ะปวกแห้งเนาะหลวงตา
เอ่อว่าคันเฮาเทเอ่อคอนกรีตนั่นมันก็สิ อ่าใช้ได้
ค่ะ
หรือว่าปลวกมันก็สิย้านอยู่
ค่ะ
มันเอาไปอืมมันเป็นคอนกรีต
ค่ะ
มันก็ปลวกก็บ่มาอ่ารังควานดอกแต่คันเป็นไม้นี่เห็นว่าเฮ็ดเตียงเฮ็ดต่างเป็นไม้นี่
ค่ะ อืม
โอ้อันตรายที่จังจังซี้
คือมันบ่ถาวรเนาะหลวงตาเนาะ
บ่ถาวรคือว่าพูดง่ายๆว่าหลวงตาประสบการณ์มาหลายนี่คัน
ค่ะ
คันมันเฮ็ดให้เฮ็ดให้มันถาวรวรโลด
ค่ะ คือว่าเงินเงินเงินที่เสียไปก็คุ้มค่า
เฮ็ดให้มัน คุ้มค่าเฮ็ดให้มันถาวรไปเลยบ่ต้องว่าโอ๊ยเฮ็ดอันอิหยังอั่น
ค่ะ
เอาเฮ็ดไม้ไผ่ไม้พีก็ได้ดอกเฮาอันอันนั้นหลวงตาบ่บ่ส่งเสริม
ค่ะ เพราะว่ามันมันพังเร็ว
มันพังเร็วมันบ่อั่น
ค่ะ
เป็นประโยชน์ต่อไปในข้างหน้าก็ว่าได้
ค่ะ
เอาเฮาก็พิจารณาเห็นว่าพวกที่หม้องใดมันเจริญหรือว่าหม้องใดมันขลังๆน่ะเช่นว่าพระธาตุก็ดีกุฏิก็ดีครูบาอาจารย์มีแต่เฮ็ดก้อนอิฐก้อนหยังแหละ
ค่ะ เพื่อความแข็งแรง
มีมีเออเพื่อความก้อนอิฐ
อ่าสมมุติว่า
เป็นจะเป็นอิฐเอ่ออิฐ
อืม
อ่าแดงอิฐเอ่ออิหยังก็ช่างขอให้มันเป็นอ่าอิฐหรือเป็นก้อนหินติดต่อกันตั้งขึ้นเป็น
ค่ะ
อ่านี่ก็ดี
ค่ะ
อ่าเพราะว่ากันจังที่เฮ็ด อ่าไม้เฮ็ดอ่าไรนี่เฮ็ดโอ๊ยชั่วคราวซื่อดอกอันนั้น
ปลวกเจาะหมดเนาะหลวงตา
หลวง อ่าหลวงตาบ่ส่งเสริม
ค่ะ
อืมมันน่ะบ่ส่งเสริมแล้วก็บ่โอเค
ค่ะ
ให้มันคันเฮ็ดจั่งซี้เออโอเคให้ได้เฮ็ดจั่งซี้
ค่ะ
อันจั่งซี้ก็บ่อยากให้เอามาใช้
อืม อันนี้
เฮ็ดให้มันว่าพูดง่ายๆเดี๋ยวมันก็ปลวกมันขึ้นมาเลียเบิดเลย
ค่ะ
เห็นบ่อยู่อั่นอ่ากุฏิอาจารย์นิรุตอยู่เนาะ
ค่ะ อ่าประตูเออ
ประตูพังใส่
เออประตู
พังใส่ผ้าไปเจียบห้างมือนี่แหละหลวงตาเอาไปเขาโอ้ไปเบิ่งอิหยังมันจ่อเบิดเลยจ่อวงกบ
เออๆอา อ่า อ่า เห็นแต่อั่นประตู อั่น หงายท้องไปแง่งอยู่
เออเนี่ยอยู่กันอยู่ถ้ำขามน่ะอยู่อัน
อืม
เอ่อภูอันขามคือกันน่ะภูนาขามคือกัน
อืม อืม
ประตูก็ปางสร้างออกคือกัน
ค่ะโอ้
อืม
มันแรงเนาะหลวงตาเนาะ
อ่าอ่ามันแห้งปลูกมันแห้ง
ค่ะ
ปวกมันเราบ่เห็นนี่อยู่นี่พุ่นมันลงไปขุดคันอยากเห็นขุดลงไปประมาณจักสองเมตรมันสิไปเฮ็ดรังอยู่พุ่นเลย
อ่า อืม ค่ะ อืม
มันไปเฮ็ดรังโอ้ยอย่างดีบัดยามมื้อคืนมันสิค่อยขึ้นมากินกินยามมื้อเช้ามันก็ลงไปนอนอยู่เลยเอ่อประมาณจักสองเมตรนี่ขุดลงไปโลดกันสองเมตรนี่สิเห็นเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สิเห็นผงของมันเป็นเฮ็ดเป็นผงอยู่นะ
ค่ะ เพื่อ เพื่อสิมาเตรียมถ้ากิน
เออเจ็ดตะกี้
ไม้เรา ไม้กุฏิศาลาเราเนาะ
ขุดศาลาอยู่จังซี่แหล้วเกี่ยวกินจังซี่ล่ะต้นเอ่อกินเกล็ดกินหยังมัน
อา เออ ค่ะ
อันมันหยังบ่ธรรมดา
เอ่อเพราะปลวกแรงเนาะหลวงตาเจ้าขา
พวก
อั่น คือ อ่า บางท่านก็ถามว่า เอ๊ะ ถวาย อั่น ปูน ถวายหิน ถวายทรายนี่
อืม
อ่า สิได้ผลกลับมาจั่งใด ก็คือว่าแอดก็เว้าไป อั่น ตามที่ว่า อั่น การถวายปูนนี่ก็สิเฮ็ดให้ครอบครัวเราแข็งแรง
เออก็นั่นแหละ
เขา แม่นบ่ค่ะ
พูดตามเหตุผลตามเหตุผลเป็นจังซั้น
เนาะค่ะเพราะว่าปูนนี่มันบ่มีหยังทำลายมันได้เดะ
เออนั่นน่ะ
จักว่าจักกี่ปีก็แน่นหนาคือจั่ง
เออนั่นน่ะ นั่นน่ะ
คือจั่งช่วยเฮ็ดฐานพระเนาะหลวงตาเนาะ
เออถูกต้องถูกต้องอืมเป็นเหตุผล
ก็คือว่าถวายปูนคิวหนึ่งรึผู้มีน้อยก็บาทสองบาทเนาะหลวงตาเนาะ
อืม เออนั่นล่ะพอช่วยกันไปหรือว่าร่วมกันไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันมีอยู่อันลางคนเพิ่นไปขอเนาะสมัยแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเศรษฐขนาดเป็นเศรษฐีนี่
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำมันหยดเดียว
ค่ะ
อ่างาหยิบเดียว
ค่ะ
อ่าข้าวสารหยิบเดียวอืมเขาก็รับไว้
ค่ะ ค่ะ
วันละว่าไปเฮ็ดหยังวะมันสิเป็นประโยชน์อิหยังเขาก็ไปต้ม
ค่ะ
ต้มเป็นข้าวอ่าเป็นข้าวต้มมาถวายพระ
ค่ะ
อ่าน้อยๆมันก็หลายคนมันก็ได้หลาย
ค่ะ
ขนาดบางคนเนี่ยเศรษฐีบางคนนี่มันสิเอาไปเฮ็ดอีหลีบ่น่ะทำท่านำมาพกมีดมานำพู้นเดะ
ค่ะ
อ่าคันมันบ่เฮ็ดคือจั่งมันเว้ากูสิแทงมัน จั่งซี้ก็มีมันได้เออ
อา เออสมัยก่อน
สมัยก่อนสมัยพุทธเจ้าเดะบ่ธรรมดาเดะ
ค่ะ
ถวายพระอ่าตั้งห้าร้อยรูปพู้นเนาะอืมบ่ธรรมดาก็มีผู้หนึ่งอ่าเขาก็คิดว่าเจ้าของเกิดมาเป็นคนจน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่ร่ำบ่รวยคือหมู่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ไปได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศน์
ค่ะ
อ่าว่าคนที่ร่ำที่รวยนี่ต้องหนึ่งให้ทาน
อืม
สวยรักษาศีลอ่าคันอยากมีสติปัญญาเฉียบแหลมก็เจริญเมตตาภาวนา
ค่ะ
อ่าดูๆนี่อ่าสามหลักสามหลักนี่ล่ะอ่าที่
อืม อ๋อเจริญเมตตาภาวนานี่คือเราสวดมนต์ไหว้พระดู๋ดู๋บ่เจ้าค่ะหลวงตาอ๋อค่ะ
เออนั่นแหละนั่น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 ล่ะนี่แหละสวดมนต์ไหว้พระนี่ล่ะเอากันไปแต่ว่าเพิ่นเว้าอ่าเป็นคำรวมๆเจริญเมตตาภาวนาเพราะมันอิหยังก็ตามมันสิออกจากความเมตตากรุณานี่เบิดมันไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นจังซั่น
อืม ค่ะ
คันเราบ่มีความเมตตากรุณาก็สวดมนต์บ่ได้
ค่ะ นั่นน่ะ
นั่นเป็นจั่งซั้น
อืม
เอ่อเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์คันเราเฮ็ดบุญแล้วก็คือแผ่อย่างหลวงตามาอยู่ก็แผ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าแผ่เบิดอ่าอิมินาปุญญากาเมแต่ว่ามันมีสูตรหนึ่งว่าอืมอาทาสิเม
อืม
สำหรับอ่าผู้เป็นเปรตจำพวกเป็นเปรตรับจำ
ค่ะโอ้อาทาสิเมนี่คือใส่กับผู้เป็นเปรต
เออจำพวกจำพวกเปรต
พวกเปรต อ๋ออาทาสิเม
อ่าพวกเปรต
เห็นพระเพิ่น
อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะญาตินางโหตุกับญาติของเรา
ค่ะ ญาตินังโหตุนี่คือกับญาติค่ะ
อืม อ่า อ่ากับญาติของเรา
ค่ะ
อืมอ่าเพราะว่ามันเป็นมีมันมีคำเว้าของอ่าแต่ละจังหวะจังหวะอยู่
ค่ะ
อ่าการอิมินานี่จำพวกเปรตเขารับบ่ได้
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันจะเป็นหัวบุคคลบุคคลบุคคล
ค่ะ
อ่าเช่นว่าเราแผ่ให้บิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวดาพระภูมิเจ้าที่นะพวกนี้คันอาทาสิเมจำพวกที่เป็นญาติเช่นว่าอ่าที่เป็นเปรตคือญาติพระเจ้าพิมพิสารจังซี้
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะคันอาคันญาตินางโหตุก็หมายถึงอ่าญาติของเราเป็น
อืม ค่ะ
อ่าพ่อเป็นแม่อ่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องจังซี้อาจจะได้รับ
อืม ค่ะ อืม
อ่าไม่ว่าไปน้องสาวเขาว่าอ่าแผ่เมตตามาให้แหน่เด้อแผ่อุทิศส่วนกุศลมาให้แหน่เด้อน้องสาวจำพวกเขา
ค่ะ
อ่าอยู่บ้านมันว่าน้องชายน้องสาวนี่แหละ
ค่ะ
มันต่างกันความเว้าความจามันต่างกันหรือว่าเฉพาะเจาะจงหรือว่าอ่าจำแม่แต่เราเพิ่นว่าเอ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บุญหลายเฮ็ดจั่งใดสิได้บุญคุ้มเมื่อจั่งเราเฮ็ดเนี่ยอาคารบ้านช่องนี่หรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถวายแก่สงฆ์หรือว่าก็ว่ามอบไว้แก่ผู้ที่สัญจรไปมาอ่าบ่ได้จำเพาะเจาะจงถือว่าได้บุญหลาย
ค่ะ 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 อันนี้ลูกก็ว่านี่
นะ อืม
ตอนนี้คือทันได้ถวายสงฆ์ คือว่าเราทันได้เทพื้น ทันได้ มันทันได้สมบูรณ์
เออบ่ทำสมบูรณ์
ถ้าสมบูรณ์ปุ๊บพรก็สิถวายสงฆ์ ก็คือว่าให้ผู้ที่พระสงฆ์เจ้าเพิ่น
เออ
พระคุณเจ้าเพิ่นผ่านไปผ่านมาได้พักได้เซาเนาะ
เออ
ก็สิเป็นบุญใหญ่เนาะหลวงตาเนาะ
เป็นบุญใหญ่นะแต่ว่ามันบ่จำเป็นที่จึงถวายปานนั้นน่ะคันเฮ็ดไว้มีคนมาพักเราก็ได้บุญแล้ว
ค่ะ ก็ได้บุญอยู่แม่นบ่เจ้าค่ะ โอ้สา
แม้แต่เอ่อแม้แต่เอ่อขี้กำขี้เกียมขี้แจ้หรือว่ากับแจ้ขี้เกียมขี้โกมันมาพักนำเราเราก็ได้บุญนำมันแล้ว
สาธุ โอ้ สาธุเจ้าค่ะเด้อ
แม้แต่ปลวกมันเข้ามามันมากินของเราอะมันเศษเหลือมันก็ได้เราก็ได้บุญนำมันแล้ว
อา ค่ะ อันนี้ก็เฮ็ด อันหลังคานี่ก็
เออ
เอฟ ซี ช่วยเดะนี่หลวงตา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ผลบุญทุกอย่างนี่คือ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนมาหลวงตา
นั่นน่ะที่ดีมากดีมาก
มีอันพรเป็นสายบุญเนาะค่ะแม่นเราบ่มีปัจจัยแต่ว่า
อืมเนี่ย เออ
เอฟ ซี เพิ่นมีปัจจัยเพิ่นก็ช่วยผู้ละห้าร้อยผู้ละสองร้อยผู้ละร้อย
นี่แหละจั่งสิบอกหมู่มาเฮ็ด
ค่ะ บอกหมู่มาเฮ็ดอันนี้ค่ะ
เออบอกหมู่มาเฮ็ดชวนหมู่มาเฮ็ดหลายๆนี่แหละได้บุญหลายกว่าหมู่
ค่ะ
แม่นบินบุญหยังเพิ่นว่าบุญอ่าที่มีบริวาร
ค่ะ
บริวารบุญคือพวกคนก็มีผู้รู้จักเรา
ค่ะ
อ่ามากหน้าหลายตาคนที่เอาเงินมาให้เป็นอ่าสิบเป็นห้าเป็นอ่าล้านเป็นแสนยังบ่นั้นจึงว่าได้บุญหลายกว่าผู้เอามาทานว่าเถาะไป
ค่ะ
แม้นเราบ่มีเงินเราก็บอกบอกหมู่มาทานนี่ได้ได้บุญหลาย
ค่ะ อืม จั่งซี้เนาะหลวงตาเนาะคันได้ปูนจักกระสอบเนาะทรายจักก้อน
อ่าเออให้เจริญ เออ
หินจักก้อนนี่ เราก็สิมาเทพื้นเนาะหลวงตา
เออเทพื้นเทหยัง
เทพื้นเนาะค่ะ ให้พระคุณเจ้าเพิ่นสัญจรไปมาได้พักได้เซาหรือว่าได้
เทไป
มีบ่อนส้น เวลาจักหน่อยนี่หน้าฝนนี่แฮ่งสิลำบากเนาะค่ะแต่
เราบ่ต้องไปเฮ็ดเทื่อละหลายดอกเฮ็ดมามีถอบหนึ่งสองศอกถุงถุงหนึ่งสองถุงเขาก็เทไป
ค่ะ
เอาอ่าอ่างมาใส่แล้วก็ถมๆแล้วก็เทไปเรื่อยๆเทไปเรื่อยๆเออบ่ต้อง
ค่ะเทไปเรื่อยๆเราก็บ่ต้องว่า รอหลายเนาะหลวงตาเนาะมีน้อยก็เฮ็ดได้เนาะหลวงตา
บ่ต้องรอหลาย เฮ็ดรุ่นก็เฮ็ดได้
ค่ะ
คันเขาเอาไว้คันเราว่าโอ้หลายๆจั่งมาเฮ็ดบางทีมันแห้งก่อน
ค่ะ
มันแข็งกว่ามันเลยบ่ได้เฮ็ดจ้อย
ค่ะ อ๋อ ก็เฮ็ดตามกำลังศรัทธาได้เนาะค่ะ
เออ เออ
พี่น้องเนาะค่ะ
เพิ่นว่าเก็บเล็กผสมน้อยเก็บไปบ่อยหากมีหลาย
อ่า
บ่อมน้ำบ่ทรายไหลซึมมาหังเต็มไปได้บ่ต้องหาใหญ่ๆจั่งมาเฮ็ด
ค่ะ
หาลางคนโอ้ให้มันพอก่อนงบประมาณให้มันได้เท่านั้นเท่านี้จั่งเฮ็ดโอ้อันนั้นมัน เอ่อบ่บ่นิยมหลวงตาบ่เคยนิยม
ค่ะ ค่ะ หลวงตาเจ้าขาลูกอยากฟังอีกรอบหนึ่งในอันวังยานี่เก็บหน่อยไปหาหลายไว้เรื่องใดก่อนเจ้าค่ะ
บ่ เออ <coughs> เอ่อเก็บน้อยไปหาหลายเก็บไฟไปหากอบอืมน้ำบ่ทรายให้ไหลซึมอั่งเต็มไปได้อ่ามันคือหมายความว่าน้ำบ่ทรายมันไหลซึมมาอั่งเต็มไปเลย
อ๋อ
คือกันของเราทำอ่าเฮ็ดนี่บ่ต้องเฮ็ดหลายเฮ็ดบ่อยๆให้มีหลาย
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำบ่ทรายไหลซึมอั่งเต็มไปได้เพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าตามภาษา
อืม ค่ะ
อันความเว้าความจาชักชวนคนเนาะ
ค่ะ
มันก็แม่นอีหลีเดะ
ค่ะ
บ่บ่แม่นเว้าเล่นเดะ ลองเบิ่งก็ได้
ค่ะ ลองมันก็ได้เนาะหลวงตาเนาะ
เออ เออแต่เบิ่งเบิ่งแต่ปลวกนั่นเบิ่งปลวกตัวตัวน้อยๆมัน
อืม
เออเอาผู้ละก้อนสองก้อนมาเป็นโพนบักใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเขาจึงถือว่าปลวกนี่เป็นอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ของคนอีกที่หนึ่งปลวก
ค่ะ ให้มีมานะ
อ่ามีมานะอ่ามีความร่วมมือกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์สมัยก่อนเพิ่นเรียนบาลีเนาะ
ค่ะ
เขาเอิ้นว่ามูลกระจายหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอศรีธาตุนี่เป็นอุปัชฌาย์ของหลวงตาแต่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นให้โอวาทเพิ่นแปลคำว่าแปลหยังแปลคำว่าสงฆ์ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
คำว่าสงฆ์คือหยังแปลแปลว่าปวกพะนะ
ค่ะ
คือปวกมันร่วมกัน
ค่ะ
มันสามัคคีกัน
ค่ะ
แม้แต่เฮ็ดธาตุเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นทรงทรงจอมปลวกเด้เราบ่ก็ได้ก็ว่าว่าเสีย
ค่ะ ค่ะ
จอมปลวกนั่นนะ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ บาดนี้แอดก็อยากถามเผื่อ เอฟ ซี นำเนาะหลวงตาเนาะ
อืมอ่าตามมา
เอ็ดบุญก็คือเฮ็ดหลายอยู่ เป็นหยังค่อยบ่โชคบ่หมานจักเทื่อ
โอ้อันเรื่องโชคเรื่องหมานนี่มัน
อืม
อ่ามันก็อืมบ่โชคจั่งใดเราได้บุญแล้วก็โชคแล้วเดะ
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวมันหั้งสิค่อยมา มันอาจสิช้าสิเร็วไปตามกาลเวลา
เออเออ อืมมันนะ เออนั่นล่ะมันบ่แม่นสิได้โลดเดะ
ค่ะ อ๋อก็
คือจั่งเราปลูกต้นไม้บ่แม่นสิเป็นหมากโดยทันใจเดะ
ค่ะ
มันก็สองปีสามปีมันจั่งสิเป็นหมากเดะปลูกต้นไม้ก็ได้
ค่ะอืม
เออดีบ่ดีมันหล่นซ้ำเขา
อ๋อ แฮ่งบ่เฮ็ดแฮ่งสิแย่แม่นบ่หลวงตา
โอ้ยแฮ่งแย่
ค่ะ แฮ่งแย่
บ่เฮ็ดนั่นล่ะแฮ่งดีแฮ่งบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพิ่นสิว่า
เอาจะใจเย็นๆเด้อค่ะ
เออ
พี่น้องค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องบางท่านเนาะค่ะ ก็โทรมาเว้าสู่แอดมินฟังอยู่ว่าแอดบุญแม่ก็คือเฮ็ดตลอด
อืม
แม่คือบ่โชคบ่หมานจักเทื่อ
อ่ามันบางที่เราได้รับผลบุญผลกรรมจากชาติปางก่อนมาผลบุญของเราเฮ็ดมันยังบ่ทันถมอะ
มันยังทันได้
มันถมบ่ทันเต็มเลย
ค่ะ
อ่า <laughs> ว่าเนาะ
ค่ะ
ถมบ่ทันเต็มเลยโศกอันนี้ว่าเอาไป
ค่ะ อืม
สิให้มันได้พูนผู้อยู่ขึ้น
ค่ะ
มันก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆอ่าเพิ่นอยู่ว่า
สิตั้งพี่แล้วก็ได้ตัวแม่ โอ้สิตั้งสิตั้งพี่ข้างเทิงพี่ก็ได้
นี่ๆน่ะมาตั้งพี่เลยแม่
ตั้งพี่เลยค่ะ อ่าค่ะแม่ซี่เฮาก็เฮ็ดแนวกินมาถวายหลวงตาเรียบร้อยพอดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเนี่ยค่ะ
ทำนี่ต้องตา
ค่ะหลวงตาสันเจค่ะ พี่น้องค่ะหลวงตาสันเจตลอดชีวิตเด้อค่ะ
เออ
พี่น้องเด้อค่ะได้
ถูกต้องถูกต้อง
คำปฏิญาณเนาะค่ะ
สัมปติญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อฟ้าต่อดินบัดนี้บ่ธรรมดาเด้
ค่ะ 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 สาธุ
อาเจริญพรเอาเอาอวยพรให้แม่ชีก่อน
ค่ะอาสาธุค่ะ
เพิ่นเฮ็ดกับเขามา
เอารับพรนำแม่ชีนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
อ่า อภิวาทนะสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทีภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒเทจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะเสวสิทธิภวันตุเมภวันตุเตภวตุสาพระมังครังลาการตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสาพระมังครังลาคารตุสาปเทวตา สาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเมภวันตุเตภวตุสัพปมังครังลาคันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุ เต
สาธุ